สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆท่านอ่าวันเนี้ย มาเล่นเกมเพลินๆกับลุงเขียวดีกว่าอ่ามาทำภารกิจต่อกันเลย สร้างสะพานยังไม่เสร็จเลยแล้วอ่ะอ้าวภารกิจเหลือสะพานอยู่อีกหนึ่ง ทอดหนึ่งท่อน อ้าวเดี๋ยวลุงเอารถ เทส่งคอนกรีตเข้าไปด้านในก่อนสิ อ้าวเดี๋ยวงงไปใหญ่แล้วลุงอ่ะ อ้าวเดี๋ยวจะมืดแล้ว ต้องทำงานกลางคืนกันอีกแล้ว ดูซิจะส่งถึงไหมเดี๋ยว อ้าวไฟติดแล้ว เอ้ลุงก็สั่ง ถังบักเก็ตถังส่งปูนมาได้แล้วนะแล้วลุงก็ กะว่าจะใช้รถเครนนะ ส่งเอา ปรากฏว่าลุงหาถังไม่เจอ เอาเลยลุงก็ต้องมาเอารถเทปูนนี่มาเท อ้าวแล้วรถคันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันทำไมไม่ทำงานสักทีอะ ลุงก็งงเนี่ย มันเป็นอะไรมันไม่ทำงานเนี่ย รู้สึกมันจะเพี้ยนนะเอารถมันซ่อมหรือเปล่า เออมันก็ยังพอได้อยู่นะ มันทำไมมันไม่ตั้งเครนทำงานให้ลุงเนี่ย ดูสิขาไหนมันบิดมันเบี้ยว อ่ามันก็ไม่เบี้ยวนะ เอาเดี๋ยวลองขยับอีกทีที่ถนนก็เพิ่งจะเทใหม่เนี่ย หน้าขานั้นมันไม่ดีแน่เลยเดี๋ยวลุงเอาเข้าไปซ่อมก่อนงั้นนะ เดี๋ยวลองขยับอีกทีที่ว่ามันจะตั้งได้ไหม ถ้าตั้งไม่ได้เราต้องเข้าไปซ่อมแน่เลย เอ๊ะแต่มันก็ยังเสียหายแค่ครึ่งเดียวนะ เดี๋ยวมาตรงนี้สิ ว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวมันจะเอื้อมไม่ถึงนะมาจอดไกลไปอ่ะ เอาละ ลองอีกทีสิ น่ะ ไม่ได้การละเดี๋ยวลุงเอาเข้าไปซ่อมก่อนงั้นนะ รู้สึกแขนข้างนี้เนี่ยมันจะมีปัญหานะ เนี่ย เดี๋ยวลุงจัดการเอาเข้าอู่ก่อน ไปซ่อมสักแป๊บนึง อ้าวเดี๋ยวลุงเข้าไปที่อู่ก่อน ไปซ่อมสักนิดนึง เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยจะทำงานเลยเอานี่แดงเลยเนี่ยเหมือนกันเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาคันนี้เข้ามาซ่อมด้วย อ่ารีโตอินไว้ฮออ่าตัวนี้แล้วกัน อ้าวเดี๋ยวดูซิคันไหนมันแดงๆมั่งจะได้จัดการซ่อม นี่รถเครนนี้เหมือนกันแดงเลย โตน้อยฮอเอาเข้ามาเลยเดี๋ยวมาซ่อมพร้อมกันเลย อ้าวไป โชว์ อินไว้ซิเคิลโฮอ้าวเข้าอู่ไปได้เลยในโกดังเอาจัดการซ่อมซะเลย พอรู้สึกมันจะมีปัญหานะทำไม่ยอมทำงานนะ ลุงก็ จะเทปูนก็เทไม่ได้ อ้าวมันทำไมไม่เข้ามาสักทีล่ะ อ๋อมาละ ซ่อมไปเลยเท่าไหร่ก็ต้องซ่อมละ เพราะว่า มันไม่ทำงานเลย อ้าว หมดได้ยังอ้าวหมดละ ไป ออกไปนอกบ้านเอากลับไปที่ทำงานสิ โอ้ ลุงไม่ได้เทปูนกันสักทีเลย อ่าไปเดี๋ยวเอารถเข้าไป ที่เดิมก่อนสิอยู่ไหน อ้าวนี่รถแมคโครก็แดงเลยเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเอาเข้ามาก่อนงั้นอ่ะ ก่อนจะออกไป เอาเข้ามาทีเดียวเลย ซ่อมไปเลยโอ้ มาเอามาหมดเลยงั้นอ่ะ อีกทีสิอ้าวมาไหนๆเข้ามาแล้วอ่ะ ซ่อมซะเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโอ้นี่เกือบหมดแล้ว ถ้ามันเสียหมดปุ๊บมันจะซ่อมยากเลยมันกว่าจะซ่อมให้เรานี่ต้องใช้เวลานานเลย เราต้องจัดการซ่อมซะเลย หมดแล้วนะ อ่ะ ไป แล้วเราก็เอารถ ไอ้ตั๊กแตนเนี่ยกลับไปก่อน เดี๋ยวรถ รถเข็นยักษ์กันนะเดี๋ยวค่อยเอามาเอาอีกทีหลังนึง อ่า เดี๋ยวเราเอามันโชว์ไว้ก่อนก็ได้งั้นนะ รีรีไว้เอาไว้นอกโกดังก่อนนอกอู่ เวลาเราจะมาเอาก็มันก็จะได้ง่าย อ่า ไป ไปออกไปด้านนอกเลย อ้าว ลุงก็ลืม ลุงปั่นนี้เลยลุงยังไม่ได้เทเลย อ่ะ ไป อย่างรวดเร็ว ไปที่ทำงานเลย เอาละมาเลยลองดูใหม่อีกทีสิ อ่าแขนกลนะมันไม่ค่อยจะทำงาน และบักเก็ตลุงก็เอามาแล้วนะก็สั่งให้มันส่งมาแล้วอ่ะ ก็หาไม่เจอ เอาลุงต้องอ๋อต้องเดินหน้าเข้าไปลืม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 งง มันจะส่งถึงไหมคันนี้ มันต้องใช้รถ เครนใหญ่อ่ะ แล้วก็ส่งถัง ลงไป ไม่รู้คันนี้มันจะส่งถึงไหมอ่ะเดี๋ยวลุงต้องลองดูก่อน ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปขนมาละ อ้าวมันต้องอย่างนี้สิโอ้โห เดี๋ยวเอาจอดใกล้อีกนิดดีกว่างั้นนะ เราจะได้ ทำงานได้ทีเดียวเลย อ้าว ไงงั้นอีกอ่ะ อืม นะ เรายังไม่ได้ยกเลย เอ๊ะมันยังไงเนี่ย เดี๋ยวลุงต้องเข้าไปใกล้อีกนิดนึง เพื่อว่ามันจะได้ส่งปูนได้ถึง ถ้าไม่ส่งไม่ถึงนี่มันก็จะลำบากเสียเวลาเวลาอีก ลุงต้องไปเอาถัง บักเก็ตลงมาอีกเอาละมาละเริ่มทำงานกันเลย หลังจากรอมา โอ้โหหลายนาทีเลย เพราะว่าลุงก็จะอยากจะจบวันนี้จะข้ามเมืองให้ได้วันนี้เนี่ย ไม่รู้มันจะข้ามทันไหมเนี่ย ถึงไหมนะ ไม่ถึงถึงไหมอ๋อน่าจะใกล้เคียงอยู่ เอาละมา นี่ เหนื่อยเลยคนขับเหนื่อยเลย ต้องไปซ่อมรถอีก อ้าวประจำที่วันนี้คงต้องเสร็จแล้วนะเช้าก่อนเช้านี้ นะว่าต้องก่อนเช้าเลย เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็คงจะใกล้เช้าแล้วมา ถอยมาถอยมา ปูนเรายังคงเหลืออยู่มั่ง เอาละเทใส่เลย ด้วยความรวดเร็วอ้าวไม่ปูนไม่มีเหรอเนี่ย เอาเติมซะเลยงั้นน่ะ เห็นปั่นๆอยู่นึกว่ามีนะ อ้าว ไม่ถึงเหรออ้าวถึงแล้วมั้ง เอาละแม่ กว่าจะได้เท เอาลงมือเทกันเลย เพราะว่า จะได้ โอ้ลุงก็สงสัยว่าจะถึงไหมเนี่ย ใกล้เคียงเนาะ เอาเราต้องยืดพยายามยืดให้ถึงให้ได้ เพราะมิฉะนั้นมันจะ อ้าวจะเติมปูนได้ไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว สวิตช์มันดับขึ้นมาแล้ว เราจะต้องเสียเวลา เรายกให้สูงขึ้นไว้มันจะได้ เห็นรถปูนด้วย เพราะว่าเราจะได้เติมปูนได้ถนัดถนี เพราะว่าเดี๋ยวมันหมุนไปไกลเราก็กดลำบากอีก เอาละ แผ่นแผ่นที่หนึ่งเริ่มจะเต็มละใกล้เต็มละ เอาละแม่ หลังจากเสียเวลาไปซ่อมรถกันเสียนาน อ้าวเทแผ่นที่สองกันเลย เติมปูนไปพร้อม เติมปูนก่อนเลยก่อนที่มันจะหมด เอาละเราดูบริเวณนี้เอาพอมันไกลไปนิดนึง ถ้าส่วนนี้เต็มก็โอเค แต่เราต้องคอยดูที่ถังปูนแล้วด้วยเนี่ย ถังปูนเราอะเราต้องคอยเติมไม่งั้นเราต้องเปิดสวิตช์ย้ายรถไปอีกย้าย สองรอบเลย ต้องไปขับรถเท อ้าวเดี๋ยว เติมก่อนงั้นนะเติมไว้เลย เท่าไหร่เราก็ต้องเติมอ๋อลุงยังไม่ได้ย้ายจุดเพราะว่าจุดนี้มันล้นแล้วมันก็เลยจะไม่เท ถึงว่าลุง งานลุงไม่คืบหน้า ถังนี้น่าจะพอนะ ข้ามเมืองให้ได้สักวันนี้ก่อนเช้าเนี่ย ก่อนเช้านี่เราต้องข้ามเมือง เอาละเรียบร้อย โอเคต้องยกแผ่นพื้นขึ้นมาวางละเดี๋ยวย้ายรถ ออกด้านนอกสิ เพราะว่าเราต้องเอาเคนออกมา ย้ายออกไปด้านนอกเลย อืมลงกดผิดซะแล้ว นะไม่เป็นไรไปแล้วอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลุงก็จะไม่วิ่งแล้ว ยาวเลย ด่วนเพราะว่า ต้องยก แผ่นพื้น ก่อนแจ้งอ่ะไม่งั้นจะเปิดเมืองไม่ทันแน่เลยอ่าไปเลย เอาไปด้านในอ้าว ไอ้รถมันจอดถอยหลังได้ไง เอาละอันนั้นเราคงยกพ้นอยู่ เอาเราไปจอดใกล้ๆคันนั้นแหละ เคนเราใหญ่อะถึง นิดนึง เอาละ เอาละ วางฐานได้เลย เตรียมยก ซ่อมมาแล้วอ่ะคงจะเร็วปุ๊ดป๊าดหน่อยนะ แหมตอนยังไม่ซ่อมนี่โอ้โหหมุนตื้อเลย เขาว่าขา มันทำไมวางไม่ได้อ๋อ เขาไปดู มันก็ยังเหลืออีกตั้งครึ่งเนี่ยเนี่ยไวเลยอะ ลุงก็ไม่ได้จับสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันอืดๆ เอาเช้าแล้วไม่ทันแล้วเช้าก่อนไปแล้ว นะลุงกะว่าจะเปิดเมืองก่อนเช้านี่นะเปิดไม่ทันซะแล้ว เอาเขียวแล้ววางได้เลยไม่ต้องฟังเสียงตรงไม่ตรงไม่เป็นไร อ้าว มาแผ่นที่สองโอ้โหต้องวางกันหลายแผ่นเลยเนี่ยน่ะ สงสัยต้องวางคานสลิงอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยลุงก็ยัง ไม่อย่างนั้นก็เปิดไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย เปิดเมืองไม่ทันแน่เลย อ้าวมันติดอะไรแล้วน่ะติดเสาแล้วไง นั่นแน่ๆเลย อ้าวเขียวเอาละ ติดเสาไปเสานั้นแน่ๆเลย นั่นติดเสาไฟจริงๆด้วย เอ๊ะเมื่อกี้มันยังวุดปูดปาดปูดปาดอยู่นะ รู้สึกตอนนี้มันจะเริ่มอืดอีกแล้ว เอ๊ะเพิ่งจะซ่อมมานะเนี่ย หืม ลุงก็เพิ่งจะซ่อมมานะ แล้วมันทำไมไม่ยืดอ่ะ มันสุดแล้วเหรอ เอ๊ะมันไม่น่าจะสุดนะ เอาละ เหลืออีกห้าสามแผ่น โอ้สามหรือหกน่ะ สามหรือห้า มาดูช่องแล้วมันเหมือนจะเยอะนั่นน่ะ น่าจะเลยโอ้ อ่ะ โอ้ต้องสี่แผ่นนั่น เอาละยังไงก็ขอวางพื้นให้เสร็จก่อนวันเนี้ย อ่าคานสลิงค่อยว่ากันอีกทีนึง เอาอันไหนก่อนเนี่ย เอาอันไหนก่อนก็ได้เนาะ ลุงก็งงไว้หมดแล้ว สี่แผ่นนะไม่ใช่ ไม่ใช่สองแผ่น ยังไงก็วางคานให้เสร็จก่อนวันนี้วางแผ่นพื้นให้เสร็จ สงสัยจะต้องโดนผู้รับเหมาปรับแน่เลย งานไม่เสร็จตามกำหนดเอาลุงมัวไปซ่อมรถ ซ่อมรถซะ หลายคันเลยอ่ะแดงไว้หมดเลย ใช้จนเพลิน ลืมซ่อมเลย แล้วทำไมไม่โดนสักทีละเนี่ย ติดเสาไฟแก้ว เสาไฟมันมาเกะกะเอาลุงเคยลงกงเกงขกเขมรตีลังกาไปแล้วเอาไปรู้แล้ววางแล้ว เอาอย่างเร่งด่วน เอาอีกสองแผ่น อืมลุงก็รีบ รีบเหมือนลนไปเลย รีบรีบลนลน จะให้เร็วมันไม่เร็วซะแล้ว เอาละอีกสองแผ่นสุดท้าย เขียวนั่นละเขียวแล้ววางอย่างเดียวเลยแล้วเรา ไม่ฟังเสียง อีกหนึ่งแผ่น เอามาแผ่นสุดท้ายมาแล้วเร็ว เดี๋ยวจะมืดอีกรอบนึง แผ่นสุดท้ายเนี่ยจะวางยากด้วยนะน่ะนั่นโอ้ไม่ยากละวางละเอาละเรียบร้อย เอาละงานวางพื้นถนนนะเสร็จแล้ว เอาละรับเงินกันไปอาต้องขอขอบคุณนะทุกท่าน ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวอ่าเล่นเกมกันเพลินๆไปเลย จะเล่นให้คลายเครียดหรือเล่นเล่นยิ่งเครียดอ่า เอาเดี๋ยวจะไปต่อกันคลิปต่อไป ฝากกดติดตามช่องร้อยเรื่องกับลุงเขียวด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคน สวัสดี